เฮ็ดหยังอยู่ในท่อนั่นนะ เขาทำอะไรกัน นะครับ ไปดูนะครับ เขาทำอะไรกัน
มันยาวโพดครับ
หืม ได้อยู่ป่ะ
ไหนล่ะที่เป็นเงาไปก่อน
ได้อยู่ป่ะ
เออได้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 
โอ้
คือแล้วบ่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวจะเพิ่งงัดจะเพิ่งงัด
บ่งัดบ่ต้องงัดบ่ต้องงัดนะ มันง่วนโพด
เนี่ย
มันเป็นไงมัน
มันมีอันเรื่องขอดึงขึ้น
นี่นี่ งัดทางนี้มันสิขึ้นง่าย
ผมว่า
นี่นี่มันก่อได้แล้วนี่มันก่อได้แล้วนี่นี่มันได้แล้วนี่
เบิ่งเบิ่ง นี่เอา
เออเออเออ
ได้แล้วนั่นน่ะเอา เอายังเลย
โอ้ตรงนี้เลยหักเลย
บ่บ่ดึงก็
โอ้ยบ่ได้ดอกมันแน่นต้องแสลงนะ ผมว่า
อืมโอ้ยมันบ่
ระวังมือเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นแล้วนั่นล่ะพี่สน เดี๋ยวเดี๋ยวมันถึกมือมัน
นั่นๆๆมันงัดแล้วนี่
เดี๋ยวเขาใส่ความสามารถก่อนนี่
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใส่ความสามารถอยู่อย่าเพิ่ง อึบปึ๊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 บ
เดี๋ยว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 
เอา เนี่ย
โอ้ยขอบคุณ